สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการห่อแซนด์วิชขนาด 5 บาทแบบง่ายๆครับเพื่อนๆนี่ครับ เราเอาแซนด์วิชของเรามา ไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ จุดเทียนครับ พับขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อนๆแล้วก็พับตรงหัวมุมนี้ตรงด้านบนนี้ครับ2 จาก 2-3 ทีนะครับเพื่อนๆ 1 2 2แล้วก็เราก็ดึงลงมาแบบนี้ครับดูนิ้วครับ อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วนี้ครับ นิ้วชี้ของเรานี้ครับแต่ฝั่งนี้เราต้องใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง นิ้วนี้เราก็จับไว้นะครับ แล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ครับ นี่ครับ มือนิ้วกลางเราดันไว้อย่างนี้ด้วยนะครับนิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับมันจะจับกันอยู่แบบนี้ครับ มือตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เราก็ดึงมาแบบนี้ครับมันจะแน่นเลยครับแล้วเราก็จี้ไฟนิดนึงครับนี่ครับ จิบ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เราลูบลงแบบนี้ครับ นี่เราก็ปัดมาแบบนี้ครับปัดมาแบบนี้แบบนี้เราดึงออกมาแบบนี้ครับ ดึง จิก จิก เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆน้ำสลัดของเราก็มีนะครับหมูหยองก็มีครับ ถ้าคลิก ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจน้ำสลัดกับหมูหยองเรามีถุงขายด้วยนะครับเพื่อนๆขายเป็นชุดครับ ชุดพร้อมทานแล้วก็ชุดพร้อมขายครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับเพื่อนๆมาบอกวิธีการห่อแซนด์วิช ไก่หยองแบบง่ายๆครับสำหรับไปทำขนาด 5 บาทครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะมีไอเดียดีๆในการทำขนมแบบสามารถไปทำขายให้เพื่อนๆได้ดู แบบนี้ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เชฟไก่ดูดนิ้ว